ก็กราบสวัสดีสำหรับแฟนเพจ ศูนย์จองพระใหม่ยอดนิยม ของแอดมินนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะชุด ยอดนิยมของเราวันนี้ก็คือหนีไม่พ้นก็คือพยัคฆ์แสนล้านนะคะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะคะ ที่เช่าหาวัตถุมงคล จากเพจแอดมินมานะคะสำหรับวันนี้รายการที่แอดมิน มีว่างให้ชมอยู่ตอนนี้ให้เช่าบูชาอยู่ก็เหลืออยู่9รายการแล้วนะคะ ก็จะมีไล่ไปตั้งแต่รายการ6รายการ9รายการ10รายการ11นะคะ รายการ12รายการ15 16 17 18นะคะที่มีอยู่นะคะ ก็เริ่มต้นที่ราคาตั้งแต่350 บาทนะคะ รวมส่งฟรีนะคะขึ้นไปนะคะ จนถึง800 บาทก็เป็นลงยาสีสีนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ เป็นพระที่กระแสยอดนิยมและมาแรงที่สุดในตอนนี้หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะ นครสวรรค์นะคะ มาแรงจริงๆนะคะ ต้องยก ให้ท่าน พยัคฆ์แสนล้านที่พี่ป๋องสุพรรณการันตีเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ท่านใดที่เก็บไม่ทันก็ มาดูที่เพจแอดมินได้นะคะ ก็ยังพอมีแบ่งปันอยู่นะคะ ในราคาเบาๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อทุกเหรียญทุกองค์พุทธคุณดีมากๆนะคะ ดีมากๆจริงๆนะคะ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยผู้คนรักใคร่ค้าขายรุ่งเรืองโชคลาภก็มีมานะคะ ดูหลังเหรียญนะคะ คมหน้าเหรียญกริบเลยนะคะ รับประกันแท้นะคะ ที่เพจแอดมินมีแต่ของแท้นะคะ สบายใจได้นะคะ เพราะฉะนั้น รูปที่เราลงให้ชมแต่ละรายการท่านเลือกชมมาได้เลยนะคะแอดมินมี ลงเลือกได้ตามที่เห็นนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็ขอให้เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรร่วมบุญ ในการสร้างบุญใหญ่สร้างโรงพยาบาลสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารร่วมกันไปกับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะ ตามดำริที่ หลวงปู่ท่าน เชิญเราชาวไทยทุกคนร่วมบุญนะคะ และฟันฝ่าวิกฤต ชีวิตไปด้วยกันนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รอดพ้นวิกฤต ไวรัสโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจ ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือ แอดไลน์กันมาได้ที่เบอร์ 0988988294 นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
Think about it. Think.